สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟ มีดครัว วันนี้เสือนำเสนอตลับลูกปืนเยอรมนี สร้างเป็นมีดแคมป์ <coughs> นะครับ ตลับลูกปืนเยอรมนีเป็นตลับลูกปืนที่หายากมากนะครับ และมีความคมและความแข็งเหนียวนะครับ ผมเหมาะสำหรับการทำมีด เสือสร้างเป็นมีดแคมป์นะครับ ผมมาชมความคมกันก่อนนะครับ เล่มที่ 1 ครับ สวบ สวบคมจัดมากเลยนะครับ ผมยาวถึง 12 นิ้วครับ เล่มที่ 2 ครับ ชุบ ซุบ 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 สวาบ เล่มที่ 3 ครับ ซุบ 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 จวบ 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 สวาบ สวาบ ฟันได้เต็มที่เลยนะครับ เล่มที่ 4 ครับ ซุบ ซุบ สวบ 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 เล่มสุดท้าย เล่มสุดท้ายทรงเหน็บนะครับ ซุบ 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 สวบ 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 นะครับ
นี่สร้างเป็นมีดแคมป์จำนวน 4 เล่ม มีดเหน็บ 1 เล่ม เล่มที่ 1 ยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว เล่มที่ 2 11.7 เล่มที่ 3 11.6 เล่มที่ 4 11.4 เล่มที่ 5 เป็นทรงเหน็บ 11.7 นะครับผม คมกว้างของมีดแคมป์ก็คือ 2.3 สัน 5 มิล เล่มสุดท้ายมีดเหน็บคมกว้าง 2.25 นะครับ สัน 7 มิล ทั้งหมดนี้เสือขอเสนอราคาเล่มละ 1,200 บาทนะครับ พลิกดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ทั้งหมดสร้างมาจากตลับลูกปืนนะครับ เป็นเยอรมนีรถทัวร์นะครับ ผมหายากมากเลยนะครับ
ตลับลูกปืนเยอรมันสร้างเป็นมีดแคมป์นะครับ เสือขอเสนอราคา 1,200 บาทนะครับ สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 089 756 0208 นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามนะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝนมาแล้ว ลุย